สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกษตรไร้สารจะพามาดู การปลูกนะคะ บัวนะคะ ไว้ดู ตอนที่เรา ว่างๆ ช่วงนี้นะคะ การปลูกบัวสำหรับคน ที่ ต้องการที่จะปลูกไว้ดูเล่นนะคะ ตอนนี้ปลูกง่ายค่ะ มีปลาเล็กๆอยู่ในน้ำ ดูแล้ว สบายใจนะคะผ่อนคลาย ตอนนี้ เอาปลามาลง ปลาหางนกยุง กับปลาทอง ดูดีๆน่ารักมากเลยค่ะ ปลาเยอะ เอาไว้ดูเวลาเราไม่มีอะไรทำเป็นงานอดิเรกนะคะ เอาไว้ดู เวลาเราพักผ่อน มีปลาด้วยค่ะ ในยุคโควิดตกงานนี้ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจที่จะปลูกบัวนะคะ ปลูกง่ายค่ะตอนนี้ ปลูกบัวเลี้ยงปลาหางนกยุง ปลาทอง ปลาตัวเล็กๆนะคะ เลี้ยงง่ายโตเร็ว นี่ก็เพิ่งแบ่งให้เพื่อนบ้านไปเลี้ยงมั่งค่ะ ล้างอ่างบัว ปลาเยอะ ออกลูกเร็วมากค่ะ พวกปลาหางนกยุง ช่วยกินพวกยุงลายที่มาไข่ทิ้งไว้ ดูแล้วมีความสุขค่ะ นี่เพาะบัวเล็กนะคะ สีม่วงกำลังโต กำลังเพาะใหม่ เพาะง่ายค่ะ โตไว รอดรอดทุกทุกต้นค่ะ ต้นบัว เวลาว่างๆ เวลาวันหยุดสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ หรือไม่ก็ข้าราชการวันหยุดได้เลี้ยงปลา เอาอาหารให้ปลาได้กิน โอ้มีความสุขค่ะ สุขใดเราจะเท่ากับที่เราได้ดูของที่เราชอบ ที่เราปลูกที่เราได้ ดูเห็นทุกวันมีความสุขค่ะ ช่วงตกงานโควิด เนี่ยช่วงนี้ พากันตกงานช่วงโควิดก็ไม่มีใครทำก็ มาเลี้ยงปลา หางนกยุง ปลูกบัว สวยจ้ะค่ะ อ่างบัว สดชื่น ดูแล้วมีความสุข ปลาเขาร้อนค่ะ ช่วงนี้ลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย ไม่ค่อยว่ายขึ้นมาข้างบน อันนี้ก็จะเที่ยงแล้ว ปลาลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว เหลือแต่ฝั่งนี้ มีปลาทอง ปลา หางนกยุงออกมาว่ายให้เห็นอยู่ ไม่ต้องให้ออกซิเจนค่ะ เพราะว่า ในน้ำเขามีออกซิเจนของเขาอยู่แล้ว เลี้ยงได้สบายๆค่ะ น้ำก็ไม่เน่าเสีย แต่เราก็พยายามหมั่นเปลี่ยนน้ำให้เขาบ่อยๆ เพราะว่าปลาก็จะได้มีอายุ ยาวนาน สวยจริงๆค่ะ บัว สีม่วง สวยมาก ดอกบัวสีม่วง มีผึ้งนะคะ ผึ้งพวกอะไรมากินเกสรดอกไม้ สวยค่ะ ดูแล้วมีความสุข ใครที่ว่างนะคะ ใครจะเลี้ยงปลาหางนกยูง พวกปลา ทอง ปลูกบัวก็ปลูกได้นะคะ ปลูกง่ายค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลย แค่เราให้อาหารปลาแค่นั้น แต่พวกขี้ปงขี้ปลาก็เป็น ปุ๋ยอีกอย่างหนึ่ง แต่เราพยายามอย่าให้อาหารที่มันเกินความจำเป็น ถ้ากินไม่หมดน้ำก็จะเน่าเสียเร็วค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ
สแกนเอาเองเขาเฮ็ดเขาหยังแหละแต่ว่าให้มาถ่ายสแกนเอาเองสแกนให้เรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ทางช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ